สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแกะกล่องของเล่นครับ อันนี้ก็คือของเล่นที่เราจะแกะกันนะครับ ชื่อว่า Dinosaur Winding Road Rail Car มีอีกกล่องหนึ่ง
ดึงมา
นี่
โอ้โห
ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม จะเป็นลวดลายแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แกะได้ไหมครับ
เห็นเลย
โอเค เดี๋ยวแม่ช่วยเกือบตึงแกะก่อน
โอเค
อ่าเปิด โอ้มีอะไรบ้างอะ
โอ้ เป็นไง
มีอะไรบ้างครับ เยอะไหมดูเต็มเลยเขามีฐานให้อยู่แล้วบอกแล้วอ่ะมีอะไรบ้างพอดึงออกมาเลย
อืม
อันแรกมีอะไรครับ
ผ่านครับ อันนี้รถครับ
ช้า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 
โชว์ให้
อันนี้ปุ่มกดให้รถมันไปเองครับ
ๆเอออ่ะมีอะไรอีก
อันนี้เป็นรางครับ อันนี้เป็นสะพานครับ จริงเหรอสะพาน
ไม่รู้
สะพาน
อ๋อ
ต้องมีคนช่วยพอมันทำเองแล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นรางเหมือนกันทางเหมือนกัน
อันนี้รางครับ
อันนี้
อันนี้ ไดโนเสาร์ครับ
ไหนไดโนเสาร์โชว์ให้ดูหน่อย อ๋อ
อันนี้ก็รางเหมือนกันนะคร
นี่ไดโนเสาร์ อันัไหนอันไหน
บ
โชว์สิ
เออไม่ใช่สะพานครับ
โชว์สิ
สะพานครับ เอ๊ะอันนี้ อันนี้คือที่วางสะพานนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะครับ
อันนี้อันสุดท้ายครับ เออนี่คืออะไรอ่ะ แต่อันนี้แผ่นโฟมครับ
เป็นโฟม เป็นโฟมอะไรเราเป็นทาง เออแล้วมีอะไร
ก็มันเหมือนแบบโวมาก
แล้วมีอะไรอีก โอ้
อ๋อ
มีอะไรเนี่ยกระดาษมีถนนด้วย อ่ะชูสิ
อ๋อ เอ้ย อ๋อ ให้ติดสติกเกอร์
อ๋อมีสติกเกอร์ด้วย
เนี่ยดูดิ
โอ้ อ่ะแล้วแล้วกระดาษข้างล่างคืออะไร
กระดาษข้างล่าง อีกอันหนึ่ง
อ๋อเป็นรูปถนนน่ะ
อ๋อ นี่ไงเขาให้ดู
อ๋อนี่วิธีวิธีประกอบใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราประกอบกัน
มาประกอบกันครับ
เย้และแล้วเราก็ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันเลยไหมพอ โอเค พอป๊าใส่ถ่านให้แล้วจัดการใส่รถเลย เออ
แต่มันจะไม่ไป
งั้น เนี่ยไหลไหลลงไป
อันนี้
ไอ้ <laughs> เออ เอออ่ะอีกคันนึง เออพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมเดินเครื่องยัง นับหนึ่ง สองสาม นี่ไง รถขึ้นมาแล้ว
โอเค อ่ะมันค้างอยู่ตรงเนี้ยสองอัน
เออ โอ้โห อุ้ยมีเพลงด้วย โอ้
แล้วพอก็ unbox ของเล่นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวน้องพอแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวพอไปเล่นก่อนครับสวัสดีครับ